ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะคลายเครียดนะคะ วันนี้เอาท่าง่ายๆสำหรับการแก้การเครียดมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากนอนราบลงไปนะคะ ประสานมือไว้ด้านหลังนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆยกอกยกศีรษะดึงกำปั้นไปหา เท้านะคะ ใครที่ ตึงมากนะคะ ผ่อน ตัวลงค่ะ เราจะเราเราต้องการกดนวดอวัยวะช่องท้องนะคะ ใครที่ขึ้นมากแล้วไม่มีปัญหาเรื่องหลังล่าง เราก็ขึ้นไปอีกได้นะคะ อวัยวะภายในช่องท้องเราจะได้กดนวดเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ใครไม่ไหวเอาเท่าที่ไหวนะคะ ให้อยู่ในสภาวะของความพอดีนะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยก ยกมือขึ้น ยกหน้าอกขึ้น ยกสะโพกขึ้นนะคะ ยื่นมือมาคลาย หน้าผากวางลงค่ะ หน้าผากแตะพื้นค่ะ ลดมือขึ้นชิดอกนะคะ เหยียดขาสองเท้าตึงหลัง แล้วค่อยๆยกอกขึ้นมา แล้วค่อยๆยกมือลอยกับพื้นค่ะ กางแขนสองข้างออกไปเสมอไหล่ค่ะ เห็นการทำงานของกล้ามเนื้อหลังส่วนบนไหมคะ กล้ามเนื้อหลังส่วนบนได้ทำงาน รับรู้การกดนวด อวัยวะภายในช่องท้องค่ะอีกท่าหนึ่งนะคะ กางศอกออกเสมอไหล่ค่ะ ฝ่ามือกลับมาค่ะ วางมือข้างเชิงอกแล้วลดตัวลง ผ่อนคลายค่ะ หน้าผากแตะพื้นเท้ารวบที่ติดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสู่ท่างูนะคะ บีบศอกแนบลำตัวขาเหยียดตึง ค่อยๆยกอกยกศีรษะขึ้น ดันลำตัวขึ้น ไม่ให้หลังส่วนล่างของเรากดทับนะคะ หลังส่วนล่าง สังเกตลำตัวด้านหน้ายืดออกมา บีบกระชับสะโพกขึ้นมา กระชับติดกันนะคะ หลังส่วนล่างไม่กดทับนะคะ ถ้ารู้สึกกดทับผ่อนตัวลงมานะคะ แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้น วางไว้บนส้นเท้าค่ะ หน้าผากแตะพื้น รับรู้การเหยียดยืดตั้งแต่ หลังกลางหลังล่าง หัวไหล่และแขนถูกเหยียดยืดอยู่ ผ่อนคลายร่างกายทั้งหมดค่ะ เลื่อนมือขวามือซ้ายไปโอบส้นเท้าค่ะ ขยับหน้าผากเข้ามาใกล้หัวเข่า กระหม่อมแตะพื้น ยกสะโพกลอยขึ้นมากระหม่อมแตะพื้นไว้เบาๆ เราจะอยู่ในท่ากระต่ายนะคะ ท่านี้จะช่วยให้เลือดไหลเวียนมาหล่อมาไหลมาไหลเวียนมาหล่อเลี้ยงศีรษะและใบหน้ามากกว่าปกตินะคะ ระหว่างค้างท่าหายใจตลอดเวลานะคะ ไม่กลั้นลมหายใจนะคะ แล้วค่อยๆวางสะโพกลงค่ะ หงายฝ่ามือวางข้างลำตัวแล้วหันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ถ้าใครรู้สึกอึดอัดให้แยกเข่าออกจากกันได้ค่ะ ลดลำตัวลงใกล้พื้น ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างร่างกายของเราลง ค่อยๆคืนลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะในการคลายเครียดแบบง่ายๆของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ ไปฝึกกันในทุกๆวันนะคะ ร่างกายจะได้ หายเครียดเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะ